คุณกำลังรับชมคนค้นโลกครับ คนค้นโลกคลิปนี้พาไปหาคำตอบกับคำถามที่ว่าภายในทศวรรษหน้าเราจะค้นหาสิ่งมีชีวิตต่างดาวพบหรือไม่ จงลืมเรื่องราวเกี่ยวกับ UFO และการลักพาตัวมนุษย์ไปโดยมนุษย์ต่างดาวลงเสียก่อน เรื่องราวต่อจากนี้ไปจะอธิบายว่านักวิทยาศาสตร์กำลังค้นหาสิ่งมีชีวิตในดวงดาวอื่นกันจริงๆอย่างไร เรื่องราวเกี่ยวกับมนุษย์ต่างดาวถูกพูดถึงด้วยความตื่นเต้น ความคาดหวังว่าจะมีสิ่งมีชีวิตในดาวเคราะห์ดวงอื่นๆ มีอิทธิพลต่อวัฒนธรรมของพวกเราอย่างมาก และยังเป็นแรงบันดาลใจต่อหนังสือ รายการโทรทัศน์ และภาพยนตร์ รวมไปถึงทฤษฎีสมคบคิดแปลกๆ ทว่านอกจากภาพจินตนาการเกี่ยวกับคนตัวเล็กๆสีเขียวที่แต่งขึ้นนี้แล้ว การพยายามไล่ล่าหาสิ่งมีชีวิตต่างดาวกำลังเกิดขึ้นจริงในขณะนี้ด้วย และมันไม่ใช่เรื่องวิทยาศาสตร์นอกกรอบหรือแนวคิดที่ยังเป็นที่ถกเถียง แต่การค้นหาสิ่งมีชีวิตต่างดาวเป็นกระบวนการที่มีระบบระเบียบ ซึ่งบรรดานักวิทยาศาสตร์กำลังดำเนินการอยู่ โดยคาดว่าจะเห็นผลลัพธ์ได้อาจจะภายในไม่เกิน1ทศวรรษข้างหน้านี้ เพื่อให้ชัดเจนยิ่งขึ้น ปัจจุบันการตามล่าหาสิ่งมีชีวิตนอกโลกยังคงดำเนินการอยู่หลายโครงการ เช่นบนดาวอังคาร มียานสำรวจลำหนึ่งกำลังจัดเก็บชิ้นส่วนตัวอย่าง เพื่อหาเบาะแสของสิ่งมีชีวิตว่าเคยมีอยู่บนดาวเคราะห์สีแดงแห่งนี้หรือไม่ นอกจากนี้ยังมียานสำรวจอีกหลายลำที่กำลังเดินทางเยือนดวงจันทร์น้ำแข็งในระบบสุริยะของเรา เพื่อค้นหาสัญญาณของสิ่งมีชีวิต ในขณะเดียวกันนักดาราศาสตร์ก็เริ่มค้นหาสิ่งมีชีวิตต่างดาว ด้วยการสังเกตสารประกอบในชั้นบรรยากาศของดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะ เพื่อเป็นเบาะแสบ่งชี้ถึงการมีอยู่ของสิ่งมีชีวิต เช่นเดียวกับการมองหาสัญญาณของอารยธรรมทรงภูมิปัญญาที่อาจจะบังเอิญหรือตั้งใจที่จะติดต่อเรา ผมคิดว่าในอีก10 ปีข้างหน้าเราน่าจะได้พบหลักฐานบางประการที่บอกได้ว่ามีสารอินทรีย์อย่างใดอย่างหนึ่งบนดาวเคราะห์บางแห่งที่อยู่ไม่ไกลหรือไม่ ลอร์ดมาตินรี จากราชสมาคมดาราศาสตร์แห่งสหราชอาณาจักรกล่าว หากว่าเอเลี่ยนมีอยู่จริง พวกเขาคงไม่ทำให้หาเจอได้โดยง่าย ความพยายามเริ่มแรกในการค้นหาสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญานอกโลก หรือที่รู้จักกันในชื่อว่าองค์กรเซติได้เริ่มต้นขึ้นในช่วงกลางคริสตศตวรรษที่ 20 โดยมีบรรดานักดาราศาสตร์ร่วมกันค้นหาสัญญาณวิทยุที่คาดว่าถูกส่งมาจากดาวเคราะห์ดวงอื่นๆ ในช่วงปลายศตวรรษที่ 19 เคยเป็นที่เชื่อกันว่าดาวอังคารมีคลองและแม่น้ำที่เป็นแหล่งอาศัยของสิ่งมีชีวิต อย่างไรก็ตามต่อมาพบว่าดาวอังคารเป็นพื้นที่แห้งแล้งกันดาร ส่วนดาวเคราะห์ที่โคจรรอบดาวฤกษ์ดวงอื่นๆที่ไม่ใช่ดวงอาทิตย์ก็มีขนาดเล็กมาก และทำให้การค้นหาพวกมันให้เจอเป็นเรื่องยาก ยังไม่ต้องพูดถึงการพยายามจะเรียนรู้สิ่งต่างๆเกี่ยวกับดาวเคราะห์เหล่านั้น เพื่อค้นหาสิ่งมีชีวิตต่างดาว เราจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนวิธีการค้นหา และเตรียมพร้อมกับความเป็นไปได้ว่าการตรวจจับเบื้องต้น อาจจะพบเพียงหลักฐานเล็กๆ เช่นจุลินทรีย์ หรือตัวบ่งชี้ทางเคมีที่พบในชั้นบรรยากาศของดาวเคราะห์ที่อยู่ไกลออกไป เมื่อเปรียบเทียบกับมุมมองในแบบภาพยนตร์ฮอลลีวูดที่บอกเล่าเรื่องราวการติดต่อครั้งแรกกับมนุษย์ต่างดาวแล้ว การพบเพียงจุลินทรีย์หรือตัวบ่งชี้ทางเคมีเช่นนี้ อาจจะดูเหมือนเป็นการจบแบบหักมุม แต่กระนั้นหลักฐานเชิงประจักษ์ที่บ่งชี้ถึงการมีอยู่ของสิ่งมีชีวิตนอกโลก ก็จะเปลี่ยนมุมมองเกี่ยวกับทิศทางของเราในจักรวาลไปอย่างสิ้นเชิง ในระบบสุริยะของเรา ดาวอังคารยังคงเป็นเป้าหมายยอดนิยมในการไล่ล่าสิ่งมีชีวิตนอกโลกในปัจจุบัน เราทราบว่าดาวเคราะห์ดวงนี้ดูเหมือนจะเคยมีความชื้นในอดีต และมีความเป็นไปได้ที่จะมีสภาพแวดล้อมเอื้อต่อการดำรงชีวิตเมื่อหลายพันล้านปีก่อน โดยอาจมีทะเลและทะเลสาบบนพื้นผิว ไม่นานมานี้นักวิทยาศาสตร์ค้นพบเบาะแสเด็ดที่เผยว่าอาจจะมีน้ำที่อยู่ในสถานะของเหลวซ่อนอยู่ภายใต้พืดน้ำแข็งที่อยู่ทางตอนใต้ของดาวอังคาร ในขณะที่หุ่นตระเวนสำรวจ Perseverance ขององค์การนาซากำลังเก็บตัวอย่างดินและหินจากพื้นที่ซึ่งเคยเชื่อว่าเป็นทะเลสาบในแอ่งหลุมอุกกาบาตเจซิโร่ที่อยู่ในเขตเหนือเส้นศูนย์สูตรของดาวอังคาร โดยมีวัตถุประสงค์หลักๆ คือการจัดเก็บตัวอย่างดินและหินบนดาวอังคาร เพื่อนำส่งกลับสู่โลกในช่วงต้นทศวรรษ 2030 ในชื่อภารกิจที่ว่า Mars Sample Return เพื่อสืบค้นสัญญาณรายละเอียดของสิ่งมีชีวิต ปัจจุบันภารกิจนี้ต้องเผชิญกับความยากลำบากหลายประการ หนึ่งในนั้นคือการนำตัวอย่างดังกล่าวกลับมา ซึ่งตอนนี้ยังขาดเงินทุนในการทำภารกิจนี้ แต่หากว่าสุดท้ายทำได้สำเร็จ ก็จะถือว่าเราได้ทรัพยากรทางวิทยาศาสตร์ที่ทรงคุณค่ามาอยู่ในมือ ซูซาน ชเวนเซอร์ นักวิทยาศาสตร์ดาวเคราะห์แห่งมหาวิทยาลัยโอเพนในสหราชอาณาจักร และหนึ่งในคณะนักวิทยาศาสตร์ของภารกิจ Mars Sample Return เล่าให้ฟังว่า สิ่งมีชีวิตในอดีตบนดาวอังคารอาจจะทิ้งร่องรอยไว้บนก้อนหินหรือในน้ำ หากเคยมีสิ่งมีชีวิตอยู่จริง สิ่งต่างๆจะดูแตกต่างอย่างมาก หากว่าพวกเราได้รับตัวอย่างดินและหินจากดาวอังคาร เราจะสามารถลงลึกถึงรายละเอียดย่อยๆ เพื่อศึกษาได้ เธออธิบาย ทั้งนี้มีความเป็นไปได้ที่ตัวอย่างที่ได้มาบางส่วน อาจจะมีซากฟอสซิลของจุลินทรีย์อยู่ภายในก้อนหิน ในฐานะนักวิทยาศาสตร์ ฉันจะไม่ใช้เวลาทั้งชีวิตในการศึกษาเรื่องนี้หรอก หากว่าฉันไม่มีความหวังว่าเรามีโอกาสเยอะพอสมควรที่จะค้นพบบางอย่าง ฉันยังหวังว่าพวกเราจะเจออะไรสักอย่าง แต่ก็คาดเดาอะไรไม่ได้หรอก เธอกล่าว ถึงแม้สุดท้ายเราอาจค้นพบเบาะแสหรือสัญญาณของสิ่งมีชีวิตบนดาวอังคาร แต่นั่นก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้อย่างชัดเจนว่ามีสิ่งมีชีวิตต่างดาวกระจายอยู่ในสถานที่อื่นๆของจักรวาลด้วย เนื่องจากเราทราบดีอยู่แล้วว่าดาวอังคารและโลกต่างแบ่งปันองค์ประกอบหลายอย่างร่วมกันในช่วงแรกๆของการกำเนิดดาว ซึ่งหมายความว่าดาวเคราะห์ทั้งสองดวงอาจมีแหล่งกำเนิดของชีวิตแหล่งเดียวกัน เพื่อที่จะพิสูจน์ว่ามีแหล่งกำเนิดชีวิตแห่งที่สองจริง ซึ่งจะเป็นข้อพิสูจน์ว่ามีการเกิดขึ้นของชีวิตเป็นครั้งที่สองบนดาวเคราะห์ดวงอื่น ขณะนี้นักวิทยาศาสตร์กำลังหันเหความสนใจไปที่ดวงจันทร์น้ำแข็งในระบบสุริยะอย่างดวงจันทร์ยูโรปาบริวารของดาวพฤหัสบดี และดวงจันทร์เอนเซลาดัส บริวารของดาวเสาร์ โดยเชื่อว่ามีมหาสมุทรอันกว้างใหญ่อยู่ภายใต้พื้นผิวเยือกแข็ง หากเราค้นพบสิ่งมีชีวิตบนดวงจันทร์น้ำแข็งเหล่านั้น เราจะรู้สึกมั่นใจว่านี่คืออีกแหล่งกำเนิดชีวิตที่แตกต่างจากโลกของเรา ชเวนเซอร์อธิบายหนึ่งในภารกิจสำรวจเพื่อค้นหาร่องรอยของสิ่งมีชีวิตบนดวงจันทร์ยูโรปาของนาซาคือการส่งดาวเทียมโคจรสำรวจชื่อยูโรปาคลิปเปอร์ซึ่งมีแผนปล่อยยานในเดือนตุลาคมนี้ โดยคาดว่าจะเดินทางถึงเป้าหมายในปี 2030 โดยก่อนหน้านี้ได้มีการส่งยานสำรวจในภารกิจจูสขององค์การอวกาศยุโรปเมื่อเดือนเมษายนปี 2023 ที่ผ่านมา ที่คาดว่าจะเดินทางถึงเป้าหมายที่ดวงจันทร์เยือกแข็งยูโรปาเช่นกันในปี 2031 ยานสำรวจทั้งสองไม่ได้มีภารกิจในการตรวจจับสิ่งมีชีวิตบนดวงจันทร์ยูโรปาแต่จะศึกษาส่วนประกอบในมหาสมุทรและเตรียมความพร้อมสำหรับภารกิจในอนาคตที่อาจจะพยายามขุดลงไปใต้แผ่นน้ำแข็ง เช่นแผนขององค์การนาซาที่เรียกว่ายูโรปาแลนเดอร์ซึ่งตอนนี้ยังเป็นแผนร่างบนกระดาน หรืออาจจะให้ยานบินผ่านภู่ไอน้ำที่ถูกปล่อยขึ้นมาจากมหาสมุทรของดวงจันทร์ยูโรปาสู่ห้วงอวกาศเพื่อค้นหาสิ่งมีชีวิตก็ได้ทว่าบริตนีย์ ชมิดนักดาราศาสตร์จากมหาวิทยาลัยคอร์เนลในนครนิวยอร์กของสหรัฐอเมริกาเรียกการส่งยานลงไปในห้วงมหาสมุทรบนดวงดาวอื่นนอกโลกเหล่านี้ว่าเป็นปัญหาร้อยปี เนื่องจากการเจาะผ่านเข้าไปใต้แผ่นน้ำแข็งที่มีความหนาหลายกิโลเมตรเป็นเรื่องยากลำบาก แต่การเจาะส่วนเปลือกน้ำแข็งไปพร้อมๆกับการมีปฏิสัมพันธ์กับของเหลว ถือเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ในระยะเวลาอันใกล้ นั่นคือภารกิจแบบที่ฉันต้องการเห็น กลุ่มของเราก็กำลังคิดค้นอุปกรณ์และเทคโนโลยีเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าต้องทำอะไรบ้างเมื่อไปถึงที่นั่น เธอกล่าว หากว่าคุณยังไม่พร้อมที่จะรอต่อไปอีก 100 ปี สิ่งที่คุณทำได้อาจจะเป็นการเฝ้าสังเกตและมองไปยังระบบสุริยะแห่งอื่นก็ได้ ตอนนี้เรารู้แล้วว่ามีดาวเคราะห์จำนวนมากกว่า 5,500 ดวง ที่โคจรอยู่รอบดาวฤกษ์ดวงอื่นๆ ซึ่งเรียกกันว่าดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะ และเรายังพบดาวเคราะห์แบบนี้เพิ่มขึ้นอย่างช้าๆ ในทุกๆวันด้วยประสิทธิภาพของกล้องโทรทัศน์อวกาศเจมส์เวฟอันใหม่ที่ทรงพลัง ทำให้เหล่านักดาราศาสตร์เริ่มค้นพบรายละเอียดอันวิจิตรงดงามของดาวเคราะห์บางดวงได้ ตอนนี้นักดาราศาสตร์ใช้กล้องโทรทัศน์เจมส์เวฟในการตรวจจับว่าก๊าซบนดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะที่มีลักษณะคล้ายโลกเหล่านั้นว่าคือก๊าซอะไร เริ่มแรกเดิมทีกล้องโทรทัศน์เจมส์เวฟไม่ได้รับการออกแบบมาเพื่อศึกษาดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะแต่ต่อมาถูกปรับเปลี่ยนภารกิจให้ศึกษาดาวเคราะห์เหล่านี้ด้วย เนื่องจากมันเป็นกล้องโทรทัศน์ขนาดใหญ่ที่สุด และมีศักยภาพในการศึกษาห้วงอวกาศที่ดีที่สุดที่เรามีในตอนนี้ ทว่ากล้องโทรทัศน์เจมส์เวฟก็ไม่ได้มีศักยภาพในการศึกษาดวงดาวเคราะห์ซึ่งโคจรอยู่รอบดาวฤกษ์ที่สว่างมากพอๆกับดวงอาทิตย์ของเรา เนื่องจากแสงจากดาวเคราะห์เหล่านั้นริบหรี่เกินไปที่จะศึกษาด้วยกล้องโทรทัศน์เจมส์เวฟเมื่อเทียบกับแสงสว่างจากดาวฤกษ์ดังนั้นจึงมีความจำเป็นต้องมีกล้องโทรทัศน์ที่มีความล้ำหน้ามากขึ้นในอนาคต หนึ่งในความหวังนั้นคือแผนการสร้างกล้องโทรทัศน์ขนาดยักษ์ที่เรียกว่า Habitable World Observatory ขององค์การนาซาที่คาดว่าจะถูกปล่อยขึ้นสู่อวกาศในทศวรรษที่ 2040 เพื่อศึกษาดาวเคราะห์เหล่านั้น แต่ในระหว่างนี้กล้องโทรทัศน์เจมส์เวฟก็ยังสามารถทำการศึกษาดาวเคราะห์ที่อยู่รายรอบดาวฤกษ์ขนาดเล็กที่เรียกว่าดาวแคระแดงได้ โดยในปัจจุบันกล้องโทรทัศน์นี้กำลังทำการศึกษาระบบดาวที่ชื่อว่า TRAPPIST-1 ซึ่งประกอบไปด้วยดาวเคราะห์ขนาดใกล้เคียงกับโลก 7 ดวง โดยในจำนวนนี้ 3 ดวงอยู่ในระยะห่างที่เหมาะสมจากดาวฤกษ์ศูนย์กลาง ซึ่งอยู่ในโซนที่น้ำอยู่ในสภาวะของเหลวและเอื้อต่อการมีชีวิต ขั้นตอนแรกในการพยายามค้นหาสิ่งมีชีวิตบนดาวเคราะห์เหล่านี้ คือการที่นักดาราศาสตร์ต้องยืนยันให้ได้ว่าดาวเคราะห์เหล่านี้มีชั้นบรรยากาศหรือไม่ นักวิจัยที่ใช้กล้องโทรทัศน์เจมส์เวฟกำลังตรวจสอบเรื่องนี้อยู่ และคาดว่าจะรู้ผลในปลายปีนี้ หรือในปี 2025 เจสซี่ คริสเตียนเซน นักฟิสิกส์ดาราศาสตร์จากสถาบันวิทยาศาสตร์ดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะแห่งองค์การนาซาที่ตั้งอยู่ในสถาบันเทคโนโลยีแคลิฟอร์เนียของสหรัฐเปิดเผยว่า ผลการสำรวจเบื้องต้นพบว่าดาวเคราะห์ชั้นในของระบบสุริยะ TRAPPIST-1 มีแนวโน้มที่จะไม่มีชั้นบรรยากาศที่จำเป็นต่อสิ่งมีชีวิต แต่หากว่าพบชั้นบรรยากาศบนดาวเคราะห์ดวงอื่นในระบบสุริยะแห่งนี้ก็จะถือว่าเป็นการค้นพบครั้งยิ่งใหญ่ การค้นหาสิ่งมีชีวิตบนดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะในอีก 20 ปีข้างหน้าจะขึ้นอยู่กับผลการศึกษาครั้งนี้ เธอกล่าวและบอกว่าหากพบว่าดาวเคราะห์ที่โคจรรอบดาวแคระแดงเหล่านั้นมีชั้นบรรยากาศ เราจะเล็งกล้องโทรทัศน์ทุกตัวบนโลกไปยังดาวเคราะห์เหล่านี้เพื่อศึกษาให้มากขึ้น ทั้งนี้หากว่าพวกเขาสามารถค้นพบว่าดาวเคราะห์เหล่านั้นมีชั้นบรรยากาศแล้ว หน้าที่ต่อไปของกล้องโทรทัศน์เจมส์เวฟก็คือการค้นหาสัญญาณชีวภาพที่จะเป็นตัวบ่งชี้ถึงการมีสิ่งมีชีวิตในชั้นบรรยากาศ พวกเราจะต้องค้นหาความไม่สมดุลทางเคมี คุณสามารถสร้างคาร์บอนไดออกไซด์ ก๊าซมีเทน และน้ำบนดาวเคราะห์ดวงใดๆก็ได้ แต่การมีสารเหล่านั้นในสัดส่วนที่ไม่สามารถคงตัวตามธรรมชาติได้ นั่นคือจุดเริ่มต้นที่เราจะบอกได้ว่าศาสตร์ของชีววิทยาต้องเข้ามาเกี่ยวข้องแล้ว คริสเตียนเซนกล่าวกล้องโทรทัศน์อวกาศที่มีแผนจะสร้างในอนาคตเช่น HWO ขององค์การนาซาและโครงการ LIFE ของยุโรปก็จะทำการวิเคราะห์ในลักษณะเดียวกันกับดาวเคราะห์ที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับโลก ซึ่งโคจรรอบดาวฤกษ์คล้ายดวงอาทิตย์ของเรา กลุ่มดาวเคราะห์เป้าหมายคือกลุ่มดาวเคราะห์หินที่อยู่ในเขตที่เอื้อต่อการอยู่อาศัยของสิ่งมีชีวิตซัชชา ควันส์ นักฟิสิกส์ดาราศาสตร์จากสถาบันเทคโนโลยีแห่งสหพันธ์สวิสในนครซูริก หนึ่งในผู้นำโครงการ LIFE กล่าว นอกจากนั้นยังมีภารกิจการค้นหาสิ่งมีชีวิตทรงภูมิปัญญาด้วย เจสัน ไรท์ นักดาราศาสตร์จากมหาวิทยาลัยรัฐเพนซิลเวเนียในสหรัฐบอกว่าการค้นหาสิ่งมีชีวิตนอกโลกในระยะทางห่างจากโลกไม่เกิน 100 ปีแสง ด้วยการจับสัญญาณวิทยุในอวกาศชี้ไปในทิศทางเดียวกันว่าดูเหมือนว่าจะไม่มีอยู่จริง ปัจจุบันโครงการอย่าง Breakthrough Listen ในสหรัฐกำลังสังเกตการไปในพื้นที่ไกลกว่าด้วยการค้นหาสัญญาณวิทยุที่อาจถูกส่งมาจากดาวเคราะห์แดนไกลในกาแล็กซี่ของเรา และมองหาสัญญาณการสื่อสารที่รั่วไหลโดยบังเอิญจากดาวเคราะห์ดวงอื่นๆ ในลักษณะที่คล้ายกับสัญญาณที่ถูกปล่อยออกไปจากโลกของเราหนึ่งในกล้องโทรทัศน์วิทยุขนาดใหญ่และมีชื่อเสียงโด่งดังที่กำลังจะเปิดตัวในปี 2028 คือ Square Kilometer Array ซึ่งเป็นกลุ่มเสารับสัญญาณวิทยุหลายพันเสาที่ถูกติดตั้งทั่วพื้นที่ 2 ทวีป ซึ่งจะช่วยขยายความสามารถในการค้นหาและดักจับสัญญาณอย่างมาก ไรท์กล่าวว่ามันน่าตื่นเต้นมาก เพราะกล้องโทรทัศน์วิทยุสมัยใหม่ก็สามารถตรวจจับสัญญาณจากต่างดาวได้ทุกเมื่อหากว่าเราสามารถค้นหาหลักฐานที่บ่งชี้ว่ามีเอเลี่ยน ไม่ว่าจะอยู่ภายในระบบสุริยะของเราเอง หรือบนดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะ หรือสัญญาณจากอารยธรรมทรงภูมิปัญญา หลักฐานนั้นก็ไม่น่าจะมีการค้นพบแบบชัดเจนที่ฮือฮา แต่มันน่าจะเป็นกระบวนการค้นพบที่ค่อยเป็นค่อยไป ที่ทำให้เราค่อยๆสรุปได้มากกว่า ว่าคำอธิบายที่เป็นไปได้มากที่สุดก็คือการมีสิ่งมีชีวิตอยู่นอกโลก ยิ่งมีข้อมูลมากขึ้นเท่าไหร่ก็ยิ่งทำให้คุณอยู่ในจุดที่สามารถตัดผลบวกลวงออกไปได้มากขึ้นเท่านั้น ควันส์กล่าว ด้านริสบอกว่าดังนั้นการค้นพบเอเลี่ยนอาจจะไม่ได้เป็นโมเมนต์ประวัติศาสตร์คำถามที่น่าสนใจก็คือสาธารณชนจะตอบสนองต่อความเป็นไปได้นี้อย่างไรเขากล่าวเพิ่มเติมอีกว่าถ้ามันเป็นเพียงการค้นพบเบื้องต้นที่ไม่สามารถสรุปอะไรได้ 100% นักวิทยาศาสตร์ก็ควรที่จะต้องเป็นผู้สร้างความกระจ่างนอกจากนี้เขายังหวังด้วยว่าถ้ามันเป็นเพียงการค้นพบเบื้องต้นข้อมูลพวกนี้ควรจะถูกรายงานโดยหนังสือพิมพ์ต่างๆด้วยหนึ่งในตัวอย่างล่าสุดคือการตรวจพบก๊าซฟอสฟินบนดาวศุกร์และการพบสารไดเมทิลซัลไฟด์บนดาวเคราะห์นอกระบบสุริยะดวงหนึ่งทั้งสองกรณีทำให้เกิดข้อถกเถียงอย่างเผ็ดร้อนเกี่ยวกับหลักฐานเชิงชีววิทยาแต่ก็ยังคงไม่มีข้อสรุปที่แน่ชัดนอกจากนี้ยังมีความเป็นไปได้อื่นอยู่ด้วยนั่นคือการค้นหาเหล่านี้ทั้งหมดอาจให้ผลลัพธ์ที่ว่างเปล่าและไม่พบเจอสิ่งมีชีวิตอื่นนอกโลกเลยแต่การไม่ค้นพบสิ่งมีชีวิตอื่นนอกโลกเช่นนี้โดยตัวมันเองก็ถือเป็นผลลัพธ์ทางวิทยาศาสตร์ที่น่าสนใจและบอกเราว่าถ้าหากสิ่งมีชีวิตนอกโลกดำรงอยู่จริงมันก็ไม่ได้มีอยู่ทั่วไปในจักรวาลถ้าสุดท้ายการค้นหาทั้งหมดนี้ให้ผลลัพธ์ที่ว่างเปล่ามันก็บอกสิ่งสำคัญอย่างมากกับเราว่าบางทีการเกิดขึ้นของชีวิตนั้นเป็นไปได้ยากมากควอนซ์กล่าวทั้งหมดคือเรื่องราวที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ bbc.com อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดสารคดีดีๆแบบนี้ครับ